รุ่นนี้ XLT นะครับราคาเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับจะเป็นชุดนี้ไฟหน้านะครับที่ผมทำเพิ่มก็จะมีตัวของ Daylight ตัวนี้นะครับใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ล้อแม็กลูกค้าเข้าใจผิด ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับคือเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับถึงถึงเนี่ยคือคือลอกทั้งหน้าทิ้งเลยนะครับเปลี่ยนเป็นไฟมัสแตงนะครับ มันจะไม่เท่ากับบันไดเดิมที่ติดเป็นของติดรถมานะครับก็เป็นผ้าผมทำการเปลี่ยนลองดูข้อมือครับอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับเวลาเราขับนะครับถ้าลูกค้าท่านใดชอบนะครับก็กดติดตามและ Subscribe ในช่อง YouTube ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผมแม็กนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford นะครับประจำโชว์รูมเนียเวล่ารามอินทรากมเจ็ดนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถ XLT นะครับผมเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับราคาเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เราจะไปส่งมอบกันที่ จังหวัดสงขลานะครับผมที่อำเภอหาดใหญ่นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาให้ดูในส่วนตัวชุดแต่งนะครับว่าคันนี้มันมีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือเป็นชุดแต่งเขาเรียกว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับจะเป็นชุดนี้สังเกตว่า Spider มันจะต่างกับเพื่อนที่ว่าหน้ามันจะใหญ่ เห็นไหมครับโครงสร้างของหน้าตรงนี้ใหญ่เพราะว่าทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวนี้คือเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับถึงถึงเนี่ยคือคือลอกทั้งหน้าทิ้งเลยนะครับแล้วคันนี้เนี่ยที่มีมากับ Spider เลยก็คือตรงนี้ครับ เป็นของ Spider เป็นไฟตัว C นะครับแบบนี้แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวหนังสือ F O R D ซึ่งตัวหนังสือตรงนี้นะครับลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีแดงหรือสีอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นรถสีดำผมจะแนะนำให้เป็นแบบนี้นะครับ คันนี้แปลกประหลาดอย่างหนึ่งคือไฟหน้ารุ่นนี้ XLT นะครับราคาเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไฟหน้านะครับที่ผมทำเพิ่มก็จะมีตัวของ Daylight ตัวนี้นะครับ นะครับก็จะติดเวลาที่เราเข้าเกียร์ D นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นขีดเขาเรียกว่าไฟ Mustang นะครับเปลี่ยนเป็นไฟ Mustang นะครับ ฝากระโปรงนะครับเป็นตัวของ Rhino นะครับก็คือ แรดนั่นเองนะครับเป็นฝากระโปรงแบบใหญ่จะใหญ่คือ คุม cover ทั้งทั้งแผ่นรถแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูนะ นะครับมันจะคุม cover แบบนี้นะครับโอเคครับแล้วก็มานะครับฝากระโปรงนะครับรถของ Ford Ranger เนื่องจากว่ารถเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะนะครับฝากระโปรงเขาก็เลยทำมาให้นะครับเป็นแบบเป็นแบบโช้คนะครับโช้คเนี่ยมีให้ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ตัวกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับที่มีโช้คให้แบบนี้หลักการดูแลการใช้งานของรุ่น สองจุดสอง นะครับรุ่นนี้คือเครื่อง สองจุดสอง นะครับราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับ วิธีดูแลเนี่ยไม่มีอะไรมากครับ ดูแค่ตรงนี้ครับอย่าให้มันต่ำกว่าขีดมิลแค่นั้นเองและลูกค้าเติมน้ำฝนก็เติมตรงนี้ครับไม่ได้ยากเย็นนะครับส่วนโช้คเขาออกแบบมาให้คือลูกค้าแบบว่าฝากระโปรงมันหนักนะครับถ้าเราเป็นผู้หญิงคนเดียวหรือ หรือบางท่านเนี่ยตัวเล็กร่างเล็กเวลาเปิดแล้วก็จะหนักนะครับก็จะเป็นโช้คแบบนี้ให้นะครับที่เราทำมาเพิ่มนะครับเรามีซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อที่เราเปลี่ยนมาก็จะเป็นชุดของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เลยนะครับซุ้มล้อตัวนี้จะไม่มีหมุดนะครับเป็นแบบไม่มีหมุดแล้วก็ไม่มีการเจาะรถลูกค้าใดๆนะครับไม่มีการเจาะนะครับบอกไว้ก่อนคันนี้ไม่เจาะเลย ตรงนี้ปกติมันจะเป็นสีสีเงินนะครับเราเปลี่ยนให้เป็นสีดำนะครับเป็นที่ครอบนะครับเป็นที่ครอบดำนะครับรวมถึงกระจก ก็เป็นครอบดำเหมือนกันนะครับ ล้อนะครับตัวนี้เป็นขอบสิบหกนะครับสิบหกก็ไม่ได้เล็กนะครับไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่มีความนุ่มนวลนะครับเพราะขอบสิบหกจริงๆแล้วเนี่ยความนุ่มนวลไม่ได้อยู่ที่ล้อแม็กนะครับความใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ล้อแม็กลูกค้าเข้าใจผิดหลายๆท่านคือความใหญ่คือแก้มยางนะครับยิ่งแก้มยางเราสูงเท่าไหร่จะยิ่งทำให้รถเรามีเขาเรียกว่าความนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นนะครับผมยางชุดนี้ก็เป็นยางแฮนด์กุ๊กนะครับก็สามารถที่ใช้ได้ในในเขาเรียกว่าถนนกึ่งเป็น เอ ที นะครับก็คือวิ่งทั้งทางเรียบและ terrain นะครับส่วนด้านในนะครับ Ford Ranger นะครับเขาก็จะมีมาเขาเรียกว่าเป็นตัวเขาเรียกว่า คือเป็นระบบที่ช่วงล่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนรุ่นอื่นสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากตัว ตัวนี้นะครับเขามีเขาเรียกว่าเป็นตัวกันเสถียรนะครับก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็นตัวเขาเรียกว่ากันรถเสียหลักหรือการคว่ำนะครับพวกพวกส่วนตรงนี้นะครับ มาถึงคันนี้ที่แปลกอย่างคือบันไดสังเกตบันไดมันจะดูมันจะดูไม่เหมือน XLT คันอื่นเป็นบันไดใหญ่กว่าก็คือเป็นบันไดของ Ford Raptor นะครับก็คือมันจะเต็มเท้ามากกว่าเวลาที่เราขึ้นไปเหยียบนะครับ ขึ้นไปเหยียบจะเต็มเท้ามากกว่าบันไดที่มันเป็นบันไดของของตัว เอ่อ XLT ปกตินะครับผมจะเป็นแบบนี้นะฮะ มาถึงในมือเปิด ก็ทำการครอบเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบรถก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ roll bar นะครับ ก็เป็นของ Outlander นะครับเป็นแบบนี้ ส่วนด้านหลังนี่ก็คือของเก่าลูกค้านะครับที่ที่เราทำการคืน roll bar จะมีหลายแบบนะครับถ้า Outlander Hammer อย่างเงี้ยจะมีทั้งแบบหูจับและไม่มีหูจับนะครับลูกค้าต้องเลือกเอานะครับจะมีหลายแบบนะครับโอเคครับก็มาถึงเรื่องของไฟท้ายนะครับไฟท้ายนี่ก็คือเราทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเปลี่ยนเป็นแบบเขาเรียกว่าไฟตัว C นะครับเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นรมดำปกติจะเป็นรมดำอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อให้ลูกค้าไว้ลากจูงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับด้านท้ายสังเกตไหมครับรุ่นนี้ XLT นะแต่ผมเปลี่ยนให้เป็นคำว่า Raptor นะครับเปลี่ยนไปใส่คำว่า Raptor เพิ่มขึ้นนะครับโลโก้ผมแกะทิ้งเลยนะครับ ใส่ปลายดาบเพื่อกันรอยนะครับกันรอยเวลาเราเปิดทีนี้รุ่นนี้คันนี้ที่ผมแถมให้ลูกค้าจะบอกว่าคันนี้คือแถมทุกทุกชิ้นนะครับไม่มีเพิ่มเงินนะครับแถมหมดนะครับข้างในนะครับผมติดให้คันนี้นะครับอย่างแรกนะครับ เอาก่อนข้างในก่อนนะ ตัวนี้ผมไม่ได้แถมนะครับมันติดมาจากโรงงานนะครับแบบนี้นะครับส่วนด้านบนนะครับ เราติดเพิ่มลูกค้าอย่าเอาแบบเอาอะไรไปเกี่ยวไปห้อยแหลกหลังคาไม่ได้นะครับอันนี้ติดเพื่อความสวยงามติดกาวไม่ได้เจาะมาให้นะครับซึ่งแบบนี้มันมีมาให้จากโรงงานคือเป็นในส่วนของรุ่น Ford Ranger Wildtrak เท่านั้นนะครับที่จะมีตัว roll bar แบบนี้ให้นะครับอ่ะทีนี้เราเข้ามาดูข้างในนะครับข้างในคันนี้ผมแถมให้คือก็เรียกพรม ห้า ดี เห็นไหมครับพรม ห้า ดี จะเป็นแบบนี้นะครับ คือจะเป็นเข้ารูปลูกค้าสามารถเลือกได้นะเป็นดำได้ดำดำได้ส้มได้ม่วงทั้งหมดมีทุกอย่างนะครับ เนี่ยเวลาผมลงนะครับบันไดที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าแรปเตอร์เนี่ยเวลาลงมันจะลงง่ายกว่ามันเต็มเท้ามันจะไม่เท่ากับบันไดเดิมที่ติดเป็นของติดรถมานะครับคันนี้ผมทำการเปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้านะครับสังเกตว่าตรงนี้ก็เป็นผ้าผมทำการเปลี่ยนเป็นหนังให้ด้วยนะครับรวมถึงเบาะหนังนะครับเป็นสีดำได้แดงลูกค้าจะเลือกเป็นได้ส้มได้เขียวได้ม่วงอะไรก็แล้วแต่ ลูกค้าสามารถเลือกได้หมดนะครับทีนี้ ลูกค้าหลายท่านสอบถามเข้ามาขับรถยังไงให้มันสบายนะผมก็จะสอนทริคเล็กน้อยเวลาขับรถคือวิธีที่ลูกค้าตั้งตั้งของพวงมาลัยว่าขับทางไกลแล้วเราเหนื่อยคืออ่าที่ผมไปอบรมมานะครับวิธีการตั้งรถให้เราขับสบายทางไกลที่สุดนะครับอย่างแรกเราเอามือเราก่อนนะครับมือเราให้วัดขนาดให้ข้อมือเราเนี่ยอยู่ประมาณช่วงของ ช่วงของตรงนี้ครับเวลาเราเอามือขึ้นมาข้างบนสุดนะครับให้ข้อมืออยู่ข้างบนถ้าบางคนอย่างนี้ก็ไม่ได้นะนะครับต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วพอขาซ้ายเราเนี่ยคือเนื่องจากเกียร์ออโต้นะครับ การขับเกียร์ออโต้คือขาซ้ายเราวางซ้ายสุดอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วการเหยียบเบรกลองดูว่าเราเหยียบไปเบรกอย่างเงี้ย เหยียบเบรกแต่อย่างเงี้ยขาเข่าเรางอได้แค่ไหนถ้าเรารู้สึกว่าเราเราเราไม่ถนัดเราเจ็บนะครับเราสามารถเราสามารถเลื่อนเลื่อนเบาะออกมาได้อีกนะครับอ่ะ นะผมจะขับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับความสูงต่ำของเบาะความสูงต่ำของพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับปรับได้นะครับรุ่นนี้จะไม่สามารถดึงเข้าหาตัวได้นะครับก็คือจะสามารถแค่ขึ้นลงแค่นี้นะครับอ่านะครับ ที่ผมบอกนะอ่ะลูกค้าก็ล็อกนะครับลองดูข้อมือครับอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับเวลาเราขับนะครับ เบาะหลังนะครับไหล่นะครับให้มันชิดกับให้ชิดกับตัวของของตัวเบาะแบบนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับคือเวลาเราขับเราเราไม่ได้ใช้แรงจากจากตรงไหล่นะครับเราใช้จากข้อแขนให้มันตึงแบบนี้พอเราจับพวงมาลัยมันก็จะเป็นการงอแขนใน สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้จะทำให้ลูกค้าขับรถทางไกลแล้วมันไม่เหนื่อยนะครับอ่ะทีนี้มาถึงเข้าเรื่องของตัวออปชันนะครับออปชันตัวนี้นะครับมันเป็นยังไงมีอะไรดีบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกตัดแสงนะครับบอกไว้ก่อนนะถ้าสมมุติว่ามันมีรถเห็นไหมมันส่องไฟเข้ามามันจะเริ่มเป็นสีฟ้าๆแล้ว มันจะเริ่มเป็นสีฟ้าๆคือมันตัดแสงไม่ให้คันหลังแบบ สาดไฟสูงให้เราเราก็ ขับไปต่อไปได้นะครับกระจกนะครับ เป็นกระจกการปรับแบบนี้ไม่ต้องไปหาตรงนี้นะครับ เลื่อนไปทางขวาคือหมุนปรับกระจกด้านขวานะครับเลื่อนทางซ้ายคือหมุนปรับกระจกด้านซ้ายแต่ถ้าเลื่อนมาตรงกลางกดซ้ายขวากระจกก็จะไม่ทำงานนะครับการพับกระจกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมีวิธีไม่ต้องพับก็ได้ครับให้เขาชนไปเลยนะสำหรับ XLT นะพอ XLT เนี่ยจะบอกว่าอย่างนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะกระจก คือมันออกแบบมา Ford เนี่ยออกแบบให้ให้เพื่อโดนชนนะครับถ้าเป็นตัว XLT รุ่นใหม่สมมติว่าลูกค้าขับรถไปแล้วเกิดมีรถมาเบียดนะครับเบียดมันจะเป็นอาการประมาณนี้นะครับมันจะไม่มีเกลียวเหมือนรุ่นเก่านะครับจะไม่มีเกลียวคือเวลาที่เราขับมันจะไม่หักเฟืองมันจะไม่ไม่ได้ล็อกไว้นะครับเขาทำมาเพื่อ safe เวลาที่ลูกค้าขับในเมืองแล้วมีการเรียกว่าโดนชนนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับก็สามารถดึงกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ประตูประตูรถอ่ะค่อนข้างหนักนะครับเวลาคนขับ Ford จริงๆแล้วลูกค้าอาจจะมาจากค่ายอื่นแล้วมาขับ Ford เวลาเปิดปิดประตูเนี่ย มันจะเสียงดังแบบนี้ครับเนื่องจากน้ำหนักประตูค่อนข้างที่จะมากนะครับ เบาะนะครับก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับทีนี้ XLT ราคาเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทมีอะไรบ้างนะครับมาถึงข้างล่างนี่คืออะไรข้างล่างนี่คือ ปรับไฟนะครับบางทีลูกค้าขี้ลืมนะครับลูกค้าหมุนไปเลยครับคำว่า A A นี่คือออโต้นะครับไม่ใช่ A เย็นนะครับตัวนี้ออโต้นะลูกค้าปรับออโต้ปุ๊บกลางคืนมันจะสว่างให้เองตรงนี้ก็คือไฟตัดหมอกนะครับ นะส่วนตรงนี้คืออะไรตรงนี้ทำงานร่วมกับหน้าจอตัวนี้นะครับคือ dimming dimming คืออะไรภาษาบ้านๆก็คือว่า ปรับให้มันเห็นไหมหน้าจอมันก็จะมืดลงด้วยหน้าจอ touch screen ด้วยนะเห็นไหมครับ หน้าจอจะมืดจะสว่างเราปรับได้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมบอกลูกค้าไว้ก่อนนะครับถ้าลูกค้าเป็น XLT นะถ้าลูกค้าเป็น XLT นะครับจอตรงนี้ถ้าลูกค้าเปลี่ยนเป็น Android นะลูกค้าจะไม่สามารถทำให้มันมืดลงหรือสว่างขึ้นแบบนี้ได้นะครับตรงนี้มันเพียงพอแล้วนะครับลูกค้าจะไป jailbreak เพิ่มเพื่อดู YouTube YouTube มันมีนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยน Android ผมแนะนำว่า Android เนี่ยไม่เหมาะครับเพราะ สองพันยี่สิบ เขาทำมารองรับกับแบบนี้มาดีกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนระบบของ Air นะครับ XLT เนี่ย Air จะบอกไว้ก่อนว่า Air เขาไม่มีในส่วนเขาเรียกว่า Air Heater นะ Heater Air ร้อนไม่มีนะครับไม่เหมือน Wildtrak Wildtrak จะมี Heater นะครับก็คือ Air ร้อนนะครับซึ่งตัวนี้ไม่มีนะครับจะมีแค่อุณหภูมิเย็นนะครับปรับฝั่งนี้ อ่ะลูกค้าบางคนเอาไปเฮ้ยรถพี่แอร์ไม่เย็นเลยอ๋อแสดงว่าพี่ไปปรับไว้อีกแบบหนึ่งนะครับวิธีปรับปรับแอร์ปรับอะไรนะครับ เกียร์ XLT นะครับจะมีทั้งหมดหก speed นะครับหก speed คือมีหกเกียร์นะครับการทำงานของเกียร์จะไม่เหมือน Wildtrak Wildtrak เนี่ยมีสิบเกียร์นะครับสิบเกียร์คือทำงานแบบว่า พฤติกรรมผู้ขับขี่เนาะแต่นี้เรามาพูดถึงเรื่องของ XLT ก่อนนะครับ XLT ทำงานยังไงทำงานคือสมมุติลูกค้าอยู่เกียร์ D นะครับเกียร์ D ปุ๊บ ลูกค้าเหยียบไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจะทำงานเรียงอย่างนี้นะครับสมมุติลูกค้าเนี่ยขับร้อย ร้อยสี่สิบนะ ร้อยสี่สิบลูกค้าตบมา S เลยตบ S ปึ้งคำว่าร้อยสี่สิบตบมา S ปุ๊บนะ มันจะขึ้นตำแหน่งเกียร์เห็นไหมว่าอยู่เกียร์อะไรสมมติร้อยสี่สิบมันอยู่เกียร์เกียร์หกแล้วกันนะ มันก็จะขึ้นเป็นเลขหกนะครับสมมุตินะ ถ้าถ้ามันอยู่สมมติร้อยสี่สิบอยู่เกียร์หกก็จะขึ้นเป็นเลขหกนะครับอันนี้ผมตบได้แค่เกียร์สองนะมันจะแปรผันตามความเร็วของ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 รอบนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมจะขึ้นเลขสองแค่นั้นเองนะครับ ทีเนี้ยมันมีข้อดียังไงข้อดีคือสมมติผมจะเอาเกียร์ไว้เกียร์หนึ่ง ผมจะลงเขาเกียร์นี้ก็ได้เกียร์หนึ่งคือข้อดีคือการการใช้ engine brake ก็คือว่าเราใช้แบบ ไม่ต้องไป auto ถ้า auto จะทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้เบรกค่อนข้างเยอะแล้วเบรกจะไหม้เวลาขึ้นเขาลงเขาอันนี้ก็เป็นระบบ safety ของ Ford นะครับข้อเสียมันมีนะครับ Ford เนี่ยข้อเสียคือน้ำหนักรถมันเยอะ ซึ่งพอน้ำหนักรถเยอะปุ๊บเนี่ยทำให้เวลาเราขับรถลงทางลาดชันเนี่ยรถมันจะค่อนข้างวิ่งลงไปเร็วกว่าที่อื่น สมมติว่าผมไปเที่ยวเออ เขาคิชกูแล้วกันหรืออะไรที่มันเป็นสูงๆนะรถมันจะลงเร็วกว่ายี่ห้ออื่นที่ผมเคยขับมากๆนะครับอย่างเช่นไม่บอกดีกว่ายี่ห้ออื่นแหละนะครับรุ่นนี้เป็นกระบะที่น้ำหนักเยอะที่สุดในบรรดารถกระบะนะครับรถรุ่นนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาถึงในส่วนของบ้านภายในนะครับภายในคันนี้ผมแถมอะไรบ้าง ก็มีกล้องหน้ารถนะครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบ นะครับลูกค้า บางท่านไม่ทราบจริงๆนะฮะ สองพันยี่สิบ เนี่ย พวงมาลัยสามารถ control หน้าจอ touch screen ได้นะครับ สองพันสิบเก้า ที่ติดจอ Android มาทำไม่ได้จอ Android เนี่ยทำไม่ได้นะครับอันนี้ control หน้าจอกลับมาปุ่ม Home ไป Setting นะครับมันจะเลือกเลือกเลือกเห็นไหมกลับปุ่ม Home กับ Setting เราใช้เพียงหน้าจอเท่านั้นนะครับผมถึงไม่แนะนำไม่แนะนำลูกค้าที่ใช้รถรุ่นนี้เนี่ย ก็คือ XLT สองพันยี่สิบ เนี่ยให้ไปเปลี่ยนจอนะครับอันนี้ไม่แนะนำให้ไปเปลี่ยนจอเด็ดขาดนะครับเนื่องจากการทำงานหลายๆอย่างมันจะผิดเพี้ยนไปจากเดิมค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องหน้าจอพวกนี้นะครับโอเคครับนี่คือระบบล็อกรถของ Ford นะครับถ้าผมว่าอันนี้คือกุญแจ XLT เป็นทรงอย่างนี้นะครับถ้าเราผมว่าผมกดปลดล็อกนะผมปลดล็อกหนึ่งครั้งนะปึกไฟขึ้นนะครับผมเปิดรถ เห็นไหมครับผมเปิดด้านหลังไม่ออกนะครับ นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเรามีการตั้งค่าไว้นะครับสมมุติว่า ลูกค้าอยากตั้งค่ารถของลูกค้าบางท่านเนี่ยยังเป็นค่าเดิมโรงงานเดี๋ยวผมตั้งค่าเดิมโรงงานให้ดูนะวิธีตั้งค่านะครับลูกค้ากดตัวล็อกและปลดล็อกพร้อมกันนะครับจนไฟขึ้น ไฟตรงนี้จะกระพริบตึ๊บๆก็คือว่าเป็นเป็นตั้งค่าใหม่อะสมมุติผมล็อกรถนะผมล็อกรถ อันนี้ล็อกรถนะครับผมกดปลดล็อกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับประตูรถเราปลดล็อกหนึ่งครั้งสามารถเปิดได้ทั้งคันข้อดีก็มีสะดวกเวลาลูกค้าไปหลายคนแต่ข้อเสียคือสมมติลูกค้าเป็นผู้หญิงนะครับหรือบางคนเนี่ย มีเงินเยอะมีใส่ทงใส่ทองอะไรเยอะไปไหนแบบเปลี่ยวนะครับลูกค้าต้องการให้แบบว่ากดหนึ่งครั้งมันติดประตูด้านเดียวลูกค้าทำยังไงนะครับ ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ได้นะครับ กดที่ตัวล็อกรถและปลดล็อกและตัวล็อกพร้อมกันค้างไว้จนไฟตรงนี้จะขึ้นนะครับ กดดูนะจนกว่าไฟจะขึ้น เห็นไหมไฟขึ้นแบบนี้กระพริบสองครั้งเป็นการตั้งค่าการทำงานใหม่ลูกค้ากดปลดล็อก หนึ่งครั้ง ประตูนี้เปิดนะครับ ประตูนี้เปิดไม่ได้นะครับอ่าลูกค้าจะปลดล็อกยังไงลูกค้าก็ต้องขึ้นไปบนรถเสร็จ สมมุติว่าแฟนอยู่ฝั่งนู้นจะให้แฟนขึ้นก็ต้องกดตัวนี้นะครับกดล็อกประตูถึงจะเปิดนะครับก็เป็นวิธีเติมน้ำมันเหมือนกันลูกค้าขับ Ford Ranger บางทีไปยืมเพื่อนมาเฮ้ยเติมน้ำมันตรงไหนวะหาตรงนี้ตรงนี้ก็แล้วไม่มี วิธีเติมน้ำมัน Ford Ranger ไม่ยากครับ เพียงลูกค้ากดตรงนี้ครับ ตัวนี้นะครับเด็กปั๊มก็จะสามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้นะครับทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ เพราะรถ Ford เนี่ยก็คือรถของอเมริกานะครับเขาจะมี เอาง่ายครับว่าเขาไม่มีเด็กปั๊มดีกว่าเราต้องลงไปเติมเองเราก็ต้องปลดล็อกแล้วก็ไปกดฝากระโปรงกดตรงตรงตัวน้ำมันนะครับก็จะสามารถ เติมน้ำมันได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ด้านท้ายนะผมลืมให้ดูเลย มาถึงระบบเบาะนะครับ XLT นะครับลูกค้าบางคนบอกว่าเบาะมันพับได้แค่นี้เหรอ บางคนไม่รู้นะครับ อันนี้คือเป็นเปิดก็คือจะมีพวก ยางอะไหล่ที่ที่ที่ถอดยางอะไหล่แม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ปึ๊บ อีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งจะมีที่เก็บเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่เก็บของอะไรพวกนี้ก็จะมี belt ตรงนี้ให้เกี่ยวนะครับไว้ให้เกี่ยวนะครับเกี่ยวเกี่ยวเพื่อบางทีอาจจะวางอะไรที่มันต้องการวางนะครับส่วนที่ชาร์จไฟก็จะมีให้อยู่นะครับสิบสองโวลต์จะมีให้ตรงนี้นะครับอ่ะ ผมปิดรถไปนะครับอ่ะนะครับพนักพิงแขนนะครับก็มีให้นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับใส่แก้วน้ำได้นะครับอ่ะ โอเคครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ Ford Ranger เขามีก็คือเป็นเรื่องของการล็อกเด็กนะครับล็อกเด็กอยู่ตรงไหนนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปกุญแจนะครับวิธีทำการล็อกเด็กคือ เรากุญแจเนี่ยรถเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับแล้วปิด แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะแล้วพอเราปิดประตูรถปุ๊บนะครับ เวลาปิดประตูรถเนี่ย เด็กจะไม่สามารถเปิดประตูรถออกมาได้นะครับ คนขับหรือผู้ใหญ่นะผู้ปกครองก็ต้องลงจากรถมาแล้วมาเปิดให้เองนะครับจะไม่สามารถลงจากรถได้ถ้าเรามีการล็อกเด็กไว้ฝั่งนี้นะครับผมอ่ะนะครับ คร่าวๆนะครับก็จะมีแบบนี้นะครับ ส่วนรับประกันตัวรถของ Ford เนี่ยเขาก็จะมีให้ทั้งหมดก็คือสามปีนะครับหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับแสนห้าก็มีนะครับแต่เป็นโปรแกรมที่ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มลูกค้าต้องทำการซื้อโปรแกรมพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมที่ผมแถมให้ลูกค้าเนี่ยคันนี้คือจะบอกไว้ก่อนว่าเขาผมทำการแถมทั้งหมดเลยนะตามที่ลูกค้าต้องการนะครับสิ่งที่ผมแถมไม่ได้ก็จะมีพวก wide body นะครับอันนี้ก็จะเป็น custom ต่างหากส่วนลายล้อแม็กนะครับลูกค้าก็ทำการเลือกเองนะครับเป็นแบบในแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับกรณีรถเวลาแบตหมดนะครับสมมุติว่าแบตหมดแล้ว แล้วมันเกิดสตาร์ทไม่ได้สมมุติว่าลูกค้าไปตามเพื่อนมาให้มาเข็นรถแล้วอย่างเงี้ยนะสตาร์ทอ่ะมันไม่ติดนะสมมุติว่าต้องการล็อกรถสมมุติรถมันมีของมีค่าหรืออะไรเงี้ยลูกค้าต้องการล็อกกลัวเขามาขโมยเบาะขโมยพวงมาลัยไปนะวิธีล็อกนะครับทำยังไงวิธีล็อกคือเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีตรงนี้ใช่ไหมรถสมัยก่อนเนี่ยจะมีให้กดตรงนี้ใช่ไหมครับเวลาล็อกรถนะครับ แต่ของ Ford เนี่ยมันจะใช้กุญแจเสียบตรงนี้มันจะไม่ใช่ตรงล็อกเด็กนะข้างหน้าไม่มีล็อกเด็ก เราหมุนไปหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราปิดรถเลย อันนี้คือกรณีแบตหมดนะครับไม่ได้ล็อกนะครับ แล้วรถก็จะล็อกเห็นไหมครับรถจะล็อกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคอีกทีหนึ่งที่ไว้เวลาที่รถมันแบตหมดจริงสตาร์ทไม่ได้เผื่อลูกค้าจะ ทิ้งรถไว้แล้วต้องการไปไหนไปไปหาคนมาช่วยไปหาอะไหล่นะครับก็จะเป็นเป็นแบบนี้นะครับวิธีที่ที่จะล็อกนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดชอบนะครับก็กดติดตามและ Subscribe ในช่อง YouTube ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ